สวัสดีครับผม PaoRacing Channel ครับก็ช่องนี้ครับก็ เอาไว้ติปรถรีวิวรถหรือรีวิวสินค้าอื่นๆเลยนะครับผมก็วันนี้ เราจะทำการรีวิวเกี่ยวกับพวกของชุดแต่งรถแล้วก็วันนี้เราซื้อสเกิร์ตตูดเป็ดนะครับผมถ้าชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มาลิงก์ใต้ล่างอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ก็ถ้าพร้อมไงก็มาชมกันเลยไป
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพามา รีวิวนะครับการติดตูดเป็ดนะครับของ Toyota Vigo นะครับซึ่งตูดเป็ดอ่ะผมได้ทำการสั่งซื้อมาจาก เว็บ Lazada นั่นเองนะครับผมเดี๋ยว เราก็มาดูกันเลยว่าภายในกล่องที่ทำการสั่งซื้อมาว่าได้มาในราคาเท่าไหร่แล้วก็มีชิ้นส่วนและอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับภายในกล่อง
ครับผม นี่ผมจะมารีวิวครับก็คือเป็น เรียกว่าอะไรตูดเป็ดแคปล่าครับก็เอาไว้ติด ระหว่างหลังคารถนะครับก็ติดเพื่อความสวยงามครับแต่งเท่าที่เรามีตังค์นะครับผม
ใช่ครับ
พอใจในสิ่งที่เรา ทำนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะครับกล่องของ
แพ็กเกจครับ สั่งจาก Shoppee Lazada ครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ250
อันนี้
บาทนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็เราจะมาทำการ ติดตั้งนะครับผม ว่าจะออกมาดูดีว่าสวยแค่ไหนครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ไป
ใช่ครับผมเดี๋ยวเริ่มการติดตั้งกันเลยนะครับผม
ตัดเลยตัดเลย ครับผมตัด
ถ่ายให้ดูแบบภาพสดๆร้อนๆกันเลยนะครับไม่ได้มีการตัดต่อใดๆนะครับผม
ครับครับ ครับผม
เอาเลยครับเริ่มเลยครับช่าง
ครับ ตัดเลย ก็ตัดในช่องเลย
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งตูดเป็ดที่เราสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับก็จะมีนะครับ
ก็จะมีกระดาษทิชชู่ครับก็เอาไว้เช็ดทำความสะอาดเอาไว้ ก่อนทำการติดตั้งครับแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับก็ เพื่อให้ มันหลุดนะครับ ก็พอติดตั้งเสร็จก็จะ ติดอยู่ได้นานนะครับผมโอเคครับเราจะมาทำการติดตั้งนะครับ
สำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็นำกระดาษเช็ดชู่นะครับชุบกับ
นำกระดาษชู่กับ
แอลกอฮอล์ครับแล้วก็เอาเช็ดทำความสะอาดบอดี้รถของเราก่อนนะครับก่อนที่จะทำการติดตั้งลงไป
แอลกอฮอล์
สำหรับแอลกอฮอล์ก็เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแอลกอฮอล์ใส่ราคาแพงๆเนาะ
แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผมเพื่อทำการติดตั้งนะครับดูก่อนนะครับ เช็ดไปเช็ดไปครับ
เช็ดไปกลับประมาณ 3-4 รอบนะครับเพื่อความสะอาดไม่ให้มีเศษฝุ่นหรือว่าเศษอะไรติดนะครับ
ครับผมครับ
ก็ทำการเช็ดไปเรื่อยๆเลยนะครับ
เช็ดไปเรื่อย
ให้เราคิดว่ามันสะอาดมากที่สุด นะครับ ก็เช็ดไปเช็ดมาเรื่อยๆเลยครับ เช็ดตรงจุดตำแหน่งที่เราจะทำการวางกาว 3M ของตูดเป็ดนะครับ บางทีบนหลังคาเราอ่ะมันจะมีคราบฝุ่นคราบน้ำอยู่นะครับก็เช็ดทำความสะอาดก่อน
นาน มี ใช่ต้องเอาฝุ่น กระดาษแผ่นแรกก็ยังสะอาดไม่พอ
ใช่ครับ เราก็ทำการเช็ดทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า พื้นผิว body ของเรามันจะสะอาดนะครับผม
เอาส่วนไหนติดตั้ง แป๊บ
นี่ครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นลายแคปล่า นะครับ ก็ ทำให้ดู สวยงาม เยอะขึ้นนะครับผม
ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe มาใต้ล่างอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ แต่งสเกิร์ตด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปชมคลิปต่อไปกันนะครับผม โอเค let's go
เป็นไงครับ สวยงามไหม อันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่นะ ลืมแล้ว
ก็ซื้อราคาอยู่ที่ประมาณ 250 บาทนะครับผม สั่งจาก Shoppee Lazada นะครับ
แล้วรอของ
ราคาไม่แพงนะครับก็
รอของนานไหมครับ
เราของไม่นานประมาณ 3 วันถึงครับ โอเคนะครับ
โอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตูดเป็ด สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีราคาประหยัดสามารถสั่งซื้อทาง Lazada ได้เลยนะครับ วันนี้
Shopee นะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe ถ้าหากไม่ชอบนะครับ
มาใต้ล่างอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม
ใช่ถ้าหากใครไม่ชอบนะครับ สามารถคอมเมนต์หรือว่าร่วมแชร์ประสบการณ์ ถ้าใครไม่ชอบก็คอมเมนต์ด่าได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังครับผม สวัสดีครับ